สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอหยิบยกเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนา มาอธิบายขยายเนื้อความพอเป็นแหล่งความรู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงเรื่องกรรม ทั้งอดีตทั้งปัจจุบันและอนาคต และจะพูดถึงเรื่องการใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ของการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไร ทีแรกเราต้องมาเข้าใจในเรื่องกรรมก่อนว่าการเกิดมาเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาในมนุษย์โลกนี้ เป็นผู้โชคดีแล้วเนี่ยเป็นตัวตนเราเขานั่งคุยกันอยู่นี่แหละ เนี่ยมีนามและรูปประกอบด้วยอาการสามสิบสองนี่แหละ เนี่ยมันมาจากกรรมในอดีต ที่เราได้สั่งสมอบรมกายวาจาใจเมื่อครั้งอดีตอดีตอันใกล้ก็จะส่งผลให้เราเห็นเห็นอยู่อย่างนาทีที่แล้วเราคิดยังไงเรามีความรู้สึกยังไงสุขกายยังไงทุกข์ใจยังไงใช่ไหม มันก็จะเนื่องมาถึงใกล้ๆเนี่ยพอพอเล็งเห็นได้อยู่นั่นเอง แต่ถ้าไกลออกไปเนี่ยหลายวันหลายเดือนหลายปีหลายร้อยปีไปนั่นน่ะเราอาจจะจำไม่ได้แต่มันก็เป็นพลังงานลามมาจนถึงปัจจุบันนี้อยู่ดีนั่นเองเพราะปัจจุบันเนี่ยคือเป็นตัวตั้งแห่งการรับกรรมและการกระทำกรรม รับผลแห่งกรรมอย่างไรการกระทำกรรมอย่างไรนั่นน่ะเดี๋ยวผู้พูดจะค่อยอธิบายเป็นขั้นๆให้ฟัง นี่คือลักษณะการให้ผลของกรรมเพราะว่ากรรมที่เราทำมาในอดีตนั้นน่ะ มันจะส่งผลมาที่ปัจจุบันกรรมที่ปัจจุบันนี้มันจะส่งผลในอนาคต แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่ะถ้าหากเราสังเกตดีๆแล้วเนี่ยทั้งจะเป็นอดีตก็ดีทั้งจะเป็นไปในอนาคตก็ดีมันอยู่ที่ปัจจุบันทั้งนั้น เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนาทีข้างหน้า เป็นตัวกำหนดวันข้างหน้าเป็นตัวกำหนดปีข้างหน้าเป็นตัวกำหนดชาติข้างหน้าเพราะว่าปัจจุบันการกระทำกรรมลงไปแล้วนั่นน่ะ มันจะมีผลของกรรมคือเป็นวิบากที่สั่งสมไว้ในจิตใช่ไหมล่ะนั่นน่ะเพราะฉะนั้นเมื่อปัจจุบันนี้ดี อนาคตข้างหน้ามันก็จะต้องดีใช่ไหมล่ะเพราะมันเป็นเหตุของดีอ่ะนั่นน่ะเพราะฉะนั้นแต่อดีตนั่นน่ะ อดีตที่มันทำมันก็เป็นปัจจุบันนี่แหละเมื่อก่อนเมื่อครั้งมันเป็นอดีตนั่นน่ะ แต่เราไปรีคืนไม่ได้เฉยๆว่าไปย้อนไม่ได้เราเคยทำดีทำชั่วมายังไงนั่นน่ะมันก็จะส่งผลมานั่นแหละแต่ที่จริงแล้วอดีตตรงนั้นน่ะเมื่อครั้งก่อนมันก็คือปัจจุบันนั่นเองเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี่แหละคือสิ่งที่รวมดีชั่วทั้งหมดเลย ถ้าหากเราทำดีมันจะได้ดีในวันข้างหน้าทำชั่วมันจะได้ชั่วในวันข้างหน้า ทีนี้เราจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆคือคนบางคนในโลกนี้เนี่ย เขาเกิดขึ้นมาในมนุษย์สาโลกเนี้ยเราจะแบ่งชนชั้นใหญ่ๆเป็นสองพวกใหญ่ๆพวกหนึ่งก็คือพวกคนรวย พวกมีลาภยศสรรเสริญเรียกว่ามนุษย์สมบัติ ว่าอย่างนั้นเถอะไอ้พวกที่สองนี่ก็คือแบ่งมาเป็นพวกคนจนจนมากจนน้อยก็ตามก็คือได้มนุษย์ไม่ค่อยสมบัติเท่าไหร่นั่นเองแต่ก็ได้เป็นสมบัติมนุษย์อยู่คือความเป็นมนุษย์กับเขาอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ แต่เกิดมาลำบากแบ่งฝ่ายลำบากกับฝ่ายมีความสุขว่างั้นเถอะแบ่งฝ่ายทุกข์กับฝ่าย มีสุขนั่นเองแบ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายๆแต่ความแยกย่อยมันเป็นของละเอียด นั่นแหละเปรียบเสมือนว่า ชนชั้นมนุษย์อ่ะนับตั้งแต่พระราชาพระมหากษัตริย์จนถึงยาจกวันในพวกขอทานเนี่ย มันก็แยกย่อยไปละเอียดมากแต่ที่ในเนี่ยเราแบ่งไปสองฝ่ายใหญ่ๆเพื่อให้ เห็นเป็นภาพทำความเข้าใจง่ายๆในเรื่องของกรรมก็คือมีกรรมดีให้ความสุขกรรมชั่วให้ทุกข์นั่นเองที่มันทำมาแล้วในอดีตเป็นตัวตนเราเขาสมพอที่จะเป็นอย่างนี้ นั่นเองบางคนเนี่ยเกิดมาแล้วได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนอาทรใจด้วย ด้วยปัจจัยสี่ต่างๆนั่นแหละด้วยร่างกายไม่ สมประกอบด้วยเพี้ยเสียขาหรือปวดแข้งปวดตาปวดหูปวดตาต่างๆเนี่ยเป็นธาตุขันธ์ที่ไม่ ไม่ค่อย มีความสุขว่างั้นเถอะจิตใจก็ได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้เจอแต่สิ่งที่ให้ทุกข์นั่นเองพลัดพรากจากของรักของเจริญใจอยู่ประจำนั่นเอง สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นความทุกข์เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือบาปให้ผลนั่นเองแต่ลักษณะการให้ผลเนี่ยมันให้มาเราเป็นตัวเป็นตนเรานี่แหละจากนั้นมันก็ได้ไปปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นบ้างจากนั้นมันก็เจ็บแข้งปวดขาในในตัวตนของเราเนี่ยเรียกว่าทุกข์ในธาตุในขันธ์เราว่างั้นเถอะในธาตุของเราเนี่ย นั่นเองส่วนความคิดนึกปรุงแต่งไปประสบพบเจอมีปฏิสัมพันธ์แล้วเกิดความทุกข์นั่นน่ะ มันก็จะเป็นเรื่องอดีตส่งมาเหมือนกันนั่นเองเพราะฉะนั้นประมวลรวมก็คือ ฝ่ายทุกข์เนี่ยเป็นฝ่ายบาปให้ผลว่าอย่างนั้นพอเข้าใจง่ายๆเลยว่าทำไมถึงว่าฝ่ายบาปให้ผลเพราะว่าบาปนั้นให้ผลมันเป็นทุกข์ มันให้ผลทางกายก็ทุกข์ นั่นนี่ก็เป็นส่วนบาปใช่ไหมล่ะให้ผลใจทุกข์ด้วยก็บาปด้วยนั่นแหละบาปทางใจด้วยนั่นแหละมันรวมแล้วก็คือทำฝ่ายบาปนั่นเองมันให้ผลอีกอย่างหนึ่งทีเนี้ยคนบางคนในโลกนี้เขาเกิดมาแล้วเขาเป็นคนรวย คือมนุษย์สมบัติเพียบพร้อมไปด้วยปัจจัยสี่ลาภยศสรรเสริญนั่นน่ะเครื่องปลื้มกายใจของเขาก็มีมากใช่ไหมล่ะโอกาสที่เขาจะมีความสุขกายสุขใจมันก็มีมากและอยู่เรื่อยๆนั่นเอง นั่นคือลักษณะบุญให้ผลเรียกว่ามันให้สุขมา บุญให้ผลก็หมายถึงว่าบุญที่ทำในอดีตนั่นแหละจะเป็นอดีตอันใกล้หรืออดีตอันไกลก็ตามแต่มันเป็นเรื่องราวในอดีต ที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้แหละอืมนั่นแหละ ลักษณะมันให้ผลคือสุขนั่นเอง นี่คือนี่คือให้เราเล็งไปเห็นไปในอดีตก่อนแล้วย้อนมาที่ปัจจุบัน เพื่อเพื่ออะไร เพื่อให้เราเห็นภาพว่าคนเกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ยมันแบ่งสองฝ่ายใหญ่ๆ ทีนี้มันจะมี อธิบายเรื่องการสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างไร บางคนเนี่ยเขาเกิดมาแล้วเนี่ย เขาได้รับความทุกข์เดือดร้อนอาทรใจมีทุกข์กายทุกข์ใจอยู่เนืองๆแต่เขาไม่ ไม่ประมาทคือเขาเป็นคนประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคน สุภาพหมั่นสงบกายใจแล้วเข้าหาบัณฑิต ได้ฟังธรรมของบัณฑิตแล้วเขาเป็นคนรอบรู้ โดยในปัญญาของเขานั่นน่ะ เป็นคนรู้บาปบุญคุณโทษดีชั่วต่างๆเพราะเขาได้ฟังธรรมของบัณฑิตใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยรู้ว่าทางอันไหนเป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษเรียกว่าเป็นคนมีสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นนั่นเอง พอเขามีสัมมาทิฏฐิเขาคือคือความคิดถูกใช่ไหมล่ะ จากวิกฤตที่เขาเกิดมาลำบากนั่นน่ะนั่นแหละเรียกว่าวิกฤต ที่เกิดมาในลำบากได้เกิดทุกข์ยากลำบากด้วยบาปให้ผลก็ดีนั่นน่ะ เกิดมาเป็นคนยาจกคนในพวกขอทานด้อยโอกาสก็ตามนั่นน่ะเรียกว่าวิกฤตที่มันเกิดขึ้นมาในดาวโลกที่เขามาเกิดแล้วมีวิกฤตทำให้เกิดความเดือดร้อนกายใจต่างๆนั่นน่ะแต่เขากลับกลายเปลี่ยนจากวิกฤตให้เป็นโอกาสคือเขาเห็นทุกข์ เดือดร้อนกายใจแล้วเขาหมั่นสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเข้าหาบัณฑิตฟังธรรมของบัณฑิตเลยรู้ว่าโอ้อันนี้เป็นทุกข์เหตุให้ทุกข์เกิดความดับทุกข์ทางให้ถึงความดับทุกข์ ได้ยินคำสั่งสอน เป็นอย่างนั้นแล้วก็ เอาวิกฤตนั้นล่ะมาสร้างโอกาสคือมีสติปัญญามีสัมมาทิฏฐิเห็นชอบแล้วก็ค่อยประกอบกองการกุศลขึ้นในกายวาจาใจใช่ไหมล่ะเพราะธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานนั่นน่ะพอใจเขารู้แล้วใช่ไหมว่าอันไหนเป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษนั่นน่ะพอใจเขาดีแล้วนั่นน่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับทุกข์เพราะว่าปัจจัยสี่ไม่เพียงพอก็ตามหรือทุกเหตุปัจจัยอื่นเพราะเกิดมายากจนมันต้องมีโอกาสได้รับทุกข์อยู่เสมอใช่ไหมล่ะ แต่มีปัญญาทีเนี้ยคือเรียกว่าสัมมาปัญญามันเกิดขึ้นดังกล่าวนั่นน่ะ พอมีปัญญาก็รู้บาปบุญคุณโทษดีชั่วแยกแยะได้ เขาก็สร้าง โอกาสขึ้นมาคือการกระทำคุณงามความดีทีเนี้ยเขาไม่ได้เกี่ยวว่ามันจะทุกข์หรือ เดือดร้อนกายใจยังไง เขาก็ไปกระทำคุณงามความดีทางกายทางวาจาทางใจตามคำสั่งสอนของบัณฑิตชาตินักปราชญ์มีพระพุทธองค์เป็นต้น ซึ่งเราจะเห็นอยู่เป็นประจำอ่ะ ตาสีตาสายายมียายมาหรือประชาชนพลเมืองทั่วไปเขาก็ไม่ได้รับความสุขอะไรมากมายเกิดมาในชนชั้นที่ค่อนข้างจะเดือดร้อนกายใจนั่นน่ะแต่คนเหล่านั้นเขามีสัมมาทิฏฐิใช่ไหมอย่างเราท่านก็ดีเนี่ย ก็เล็งเห็นแล้วนี่ก็ได้ มันประกอบกองการกุศลคือทีแรกกุศลเกิดขึ้นในปัจจุบันดังกล่าวใช่ไหมก็คือจิตมันคิดดีเพราะมันมีสัมมาทิฏฐิใช่ไหมล่ะเพราะจิตคิดดีนั่นน่ะ คิดดีคืออะไรคิดไม่โลภอยากได้ของเขาคิดไม่พยาบาทปองร้ายผู้ใด คิดเห็นถูกทำนองคองธรรมก็ถูกดังกล่าวมานั่นน่ะอันไหนเป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษใช่ไหมล่ะอันไหนเป็นควรทำอันไหนควรละในข้อวัดปฏิบัติที่ใช้ชีวิตอยู่ดาวโลกเนี้ยพอเขารู้อย่างนั้นแล้วก็เขาก็เพียรละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วใช่ไหมล่ะเพราะเขารู้เส้นทางดำเนินของบัณฑิตชาตินักปราชญ์นั่นเอง จึงเรียกว่าบุคคลเหล่านั้นน่ะใช้วิกฤตเป็นโอกาสทำไมถึงว่าโอกาสเพราะปัจจุบันนี้ เขาสร้างโอกาสดีใช่ไหมล่ะเพราะเขารู้เส้นทางแล้วอะละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วเขารู้ว่าเหตุผลของสุขทุกข์มันเกิดมีการเวียนตายเวียนเกิดอันนี้เป็นทุกข์เหตุให้ทุกข์เกิดความดับทุกข์ทางให้ถึงความดับทุกข์ใช่ไหมล่ะเขารู้แล้วเขาก็ต้องเพียรละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วใช่ไหม นั่นน่ะเขาก็เลยได้กระทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นสุจริตนั่นเอง เรียกว่าเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมธรรมทรงข้อวัดปฏิบัติที่ดีงามในบุญกิริยาวัตถุสิบในคำสั่งสอนของพุทธองค์ที่ตรัสไว้บัญญัติไว้นั่นเอง วิกฤตที่เขาเดือดร้อนกายใจต่างๆนานาด้วยเหตุผลของการเกิดมา ยากจนย่อยเป็นยาจกวณิพกขอทานก็ตามมีโอกาสน้อยก็ตามแต่เขาไม่ได้นิ่งนอนใจกับทำคุณงามความดีทางกายทางวาใจ ด้วยยากลำบากบ้างก็ตามนั้นนะแต่เขา ไม่ทิ้งคุณงามความดี เขาจึงเป็นคนที่ สร้างจากวิกฤตให้เป็นโอกาสโอกาสก็เกิดขึ้นในปัจจุบันคือจิตใจเขานึกดีคิดดีใช่ไหมคิดถูกทำนองคองธรรม ลักษณะจิตใจคิดดีเป็นอย่างไร ลักษณะคิดดีก็คือเต็มขึ้น เจตนาที่ดีนั่นเองเพราะจิตใจมีเจตนาเป็นหลักเพื่อจะสำเร็จเป็นเป็นกรรมนั่นน่ะ จิตใจผู้คิดนี่จะต้องมีเจตนาข้อที่สองมีจิตใจมีความเพียรพยายามอ่าพอเจตนากับพยายามที่จะทำดีแล้วเนี่ยก็ทำออกไปทางกายทางวาจาใช่ไหมล่ะประกอบด้วยจิตที่มีเจตนาที่ดี มีพยายามที่ดีในจิตนั้นน่ะ เมื่อพอกระทำออกไปพุ่งก็จะเป็นผลกรรมดีในปัจจุบันนี้เลยใช่ไหมเรียกว่าการกระทำดีในปัจจุบันเนี่ยวิกฤตเป็นโอกาสก็โอกาสเดี๋ยวนี้พอปัจจุบันนี้มันจะเป็นเหตุของอนาคตใช่ไหมล่ะถ้าปัจจุบันรุนแรงมากมันก็จะเป็นเหตุอนาคตในใกล้ๆนาทีข้างหน้านี้แหละนั่นน่ะอย่างสุขในปัจจุบันเดี๋ยวนี้อยู่เนี่ยมันก็จะมีพลังงานเนื่องไปถึงอนาคตข้างหน้าในนาทีข้างหน้านี้เองนั่นน่ะเดี๋ยวนี้เราให้เห็นชัดๆใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้ามันจะเป็นทางไกลหรือวันข้างหน้ามันก็จะเป็นลักษณะถือต่อกันไปเพราะว่ามันเริ่มจากจิต ดีมีเจตนาดีมีพยายามที่ดี ส่งออกไปทางกายที่ดีส่งออกไปทางวาจาที่ดีปัจจุบันดีนี่แหละ คือกรรมที่จะเป็นเหตุให้อนาคตดี นั่นเองจึงเรียกว่าสร้างวิกฤตเนี่ยเกิดวิกฤตแล้วสร้างโอกาสนั่นเอง นี่เรียกว่าผู้ทำวิกฤตให้เป็นโอกาส ส่วนที่นี้บุคคลบางคนในโลกนี้นั่นน่ะ เขาเกิดมาแล้วเขามีโอกาสเพราะเขาเกิดมาเป็นคนรวยใช่ไหมล่ะมีมนุษย์สมบัติคือปัจจัยสี่เพียบพร้อมบริบูรณ์ลาภยศสรรเสริญ ต่างๆนั่นน่ะ เรียกว่าโอกาสเขาเป็นคนดีเลยโอกาสมีแล้วว่าอย่างนั้นเถอะเพียบพร้อมบริบูรณ์นั่นน่ะ แต่โอกาสนั้นน่ะมันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะเป็นคนดีหรือทำดีไหม มันอยู่ที่ปัจจุบันนี้ว่าเขาเป็นคนมีสัมมาทิฏฐิหรือไม่ใช่ไหมล่ะเขาได้ฟังธรรมของบัณฑิตหรือไม่ใช่ไหมล่ะถ้าหากเขาเกิดมาแล้วเนี่ยเขาหลงไหลไปด้วยอำนาจลาภยศสรรเสริญเนี่ยเกิดเป็นคนแข็งกระด้างหยาบคายใช่ไหม ไม่ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่นั่นน่ะไม่เข้าหาบัณฑิตไม่คบบัณฑิตไม่ฟังธรรมของบัณฑิตนั่นน่ะสติปัญญาเขาก็น้อยเขาก็อาจจะเป็นคนหลงไหลไปในกามคุณที่เขาได้ ใช่ไหมล่ะเพราะกามคุณนั้นน่ะมันมีความสุขก็จริงแต่มันก็หลอกให้รักหลอกให้หลงหลอกให้ยึดให้ถือให้ติดให้แสวงหาให้ได้มาให้หวงแหนเป็นการพอกพูนกิเลสเหล่าอื่นอันเป็นอกุศลบาปธรรม อย่างที่เราท่านเห็นอยู่เนี่ย บางคนเขารวยเท่าไหร่เขาก็ยังเบียดเบียนผู้อื่นโกงเอาของผู้อื่นเอาเปรียบโลภมากอยู่เสมอนั้นน่ะ แล้วฆ่าผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่นก็ส่วนมากแล้วก็จะมักจะเป็นคนที่มีโอกาสอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเป็นคนรวยมีลาภยศสรรเสริญนั่นน่ะ เนี่ยเพราะว่าอะไรอย่างมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เขามีโอกาสแต่เขาไม่ได้สร้างโอกาสที่ดีเขาไปสร้าง จากโอ โอกาสนั้นไปสร้างวิกฤตให้เกิดความเดือดร้อนตนเองนั่นเองวิกฤตก็คือกายใจนั่นน่ะ คิด ในทางที่เป็นบาปใช่ไหมล่ะทีเนี้ย พูดคิดทำออกไปเจตนาที่เป็นบาปพยายามที่เป็นบาปพูดออกไปก็เป็นบาป นั่นน่ะ กายออกไปก็เป็นบาปถึงเกิดมา รวยหรือสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะมีโอกาสแล้วแต่เขาเอาโอกาสนั้นไปสร้าง ความไม่ดีนั่นน่ะ เขาก็จะเสียโอกาสที่ดีเลยทีนี้ใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ ถึงมาดีก็ช่างโอกาสมีแล้วแต่เขาไม่ได้ไม่สร้างโอกาสให้เป็นโอกาสดีข้างหน้าต่อไปนั่นน่ะ เขาก็จะได้เดือดร้อนในเขาสร้างความเดือดร้อนในเดี๋ยวนี้ใช่ไหมนาทีนี้ปัจจุบันนี้นั่นน่ะมันก็จะเป็นกรรมที่จะส่งผลในไปอนาคตเหมือนกันกับคนที่มีวิกฤตแล้วสร้างโอกาสนั่นน่ะ ส่วนคนที่มีโอกาสแล้วมาสร้างวิกฤตให้เกิดเดือดร้อนกายใจแต่ตนเองใช่ไหมแก่ผู้อื่นด้วยนั่นน่ะเกิดจากจิตใจที่ตนเองไม่มีสัมมาทิฏฐิใช่ไหมล่ะเป็นคนแข็งกระด้างหยาบคาย ตลอดถึงเบียดเบียนผู้อื่นเกิดเป็นกายทุจริตมโนทุจริตกายทุจริตวจีทุจริตแล้วนั่นน่ะในปัจจุบันนี้ใช่ไหมล่ะมันก็จะส่งผลในอนาคตอย่างแท้แน่นอนเลยในทางที่เป็น เป็นบาป นั่นเองเป็นนิวิกฤตในวันข้างหน้านั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเกิดมาในมนุษย์สาโลกนี้แล้วนั่นน่ะ ใครจะรวยจะจนนั่นน่ะ มันเป็นเรื่องของอดีตไปแก้ไขไม่ได้ แต่ใครจะรวยจะจนในวันข้างหน้าจะสุขกายสุขใจในวันข้างหน้าเนี่ยมันแก้ไขหรือเริ่มทำในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เราจะเป็นตัวกำหนดอนาคตได้อย่างแท้แน่นอนเราเรียกว่าเราจะเป็นคนรวยในวันข้างหน้าเป็นเศรษฐีเป็นอุดุมพีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่ไพศาลในวันข้างหน้ามันก็เริ่มจากปัจจุบันที่ อยู่ในปัจจุบันที่เราทำ เพราะว่าอะไรเรามีสัมมาทิฏฐิใช่ไหมล่ะเพราะเหตุของความสุขเหตุของความดีมันคือดีใช่ไหมล่ะในปัจจุบันนี้คิดดี เจตนาที่ดีกระทำลงไปในทางที่ดีเพราะทำไมถึงรู้ทำอย่างนั้นเพราะว่าเขารู้ดีไง พอรู้ดีเพราะว่ามีสัมมาทิฏฐิได้ฟังธรรมของบัณฑิตใช่ไหมล่ะจะเป็นคนรวยคนจนก็ตามเมื่อเขาประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคน ว่าง่ายสอนง่ายมีกายวาจาเรียบร้อยนั่นน่ะ เขาหมั่นคิดหมั่นพิจารณาหาเหตุหาผลแล้วเข้าหาบัณฑิตฟังธรรมของบัณฑิตเขาย่อมรู้ ว่าอันไหนเป็นดีเป็นชั่วเป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษแล้วจิตเขาก็จะคิดดีทีนี้ มีเจตนาในจิตที่ดีมีความพยายามในจิตเกิดขึ้นก่อนที่ดีจากนั้นก็แสดงออกไปทางกายทางวาจาที่ดีเขาก็จะมีผลในอนาคตใช่ไหมทีเนี้ย ปัจจุบันดีอนาคตมันก็ดีนั่นเองเนี่ยแหละเรียกว่าการสร้างวิ วิกฤตให้เป็นโอกาสก็ดี การสร้างโอกาสให้เป็นโอกาสข้างหน้าก็ดี แต่บางคนประมาทนั้นนะเมื่อมีโอกาสแล้วมาสร้างวิกฤตให้ตนเองนั้นนะถือว่าเป็นคนซวยว่างั้นเถอะ เกิดมาในดาวโลกแล้วโอกาสที่จะได้สั่งสมคุณงามความดีนะมีมากเลยอยากจะไปเกิดในพรหมโลกก็ได้ อยากจะเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งสูงๆนั้นก็ได้ใช่ไหมล่ะ คือการกระทำในปัจจุบันนี้เอง นะอยากไปพรหมโลกก็นั่งสมาธิใช่ไหมล่ะทำฌานให้เกิดขึ้นน่ะ อยากไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูงๆก็ทำทานรักษาศีลโดยไม่ได้ อยากได้ ให้โดย ไม่เสียดายให้โดยบรรเทาโลภโกรธหลงว่าอย่างนั้นเถอะบรรเทากิเลสให้มาก ได้เท่าไหร่นั่นน่ะการให้การแบ่งปันการรักษาศีลการเจริญภาวนานั่นน่ะ ใครทำอย่างนี้แล้วบรรเทากิเลสได้มากว่างั้นเถอะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงในสรรพสิ่งนั่นน่ะ อานิสงส์มันก็จะมากไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูงๆรองจากพรหมโลกใช่ไหมเพราะพรหมโลกมันเกี่ยวกับฌานสมาบัติเกี่ยวกับสมาธิรองจากฌานสมาบัติก็คือคุณงามความดีจากการทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาเนี่ย แล้วจะเทียบระดับสูงก็คือ ชำระกิเลสได้มากเท่าไหร่ ในการกระทำของตนในปัจจุบันเนี่ย เมื่อใจเนี่ยคิดชำระกิเลสได้มาก กายก็ชำระกิเลสได้มากวาจาชำระกิเลสได้มากถ้าหากไม่ถึงพรหมโลกไม่ถึงสวรรค์ชั้นสูงใช่ไหมล่ะ ก็เรียกว่ามีโอกาสโอกาสที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันน้อย กว่าจะมาได้ลงตัวในจังหวะที่พอที่จะเป็นมนุษย์เนี่ย มันน้อยมากเลยส่วนใหญ่แล้วบาปให้ผมมันจะลงไปในอบายภูมิทั้งสี่ใช่ไหมล่ะส่วนใหญ่บุญให้ผลมันจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งอ่ะ แต่เกิดในสวรรค์มันมีร่องรอยเล่นไปเฉยๆโอกาสที่จะได้สั่งสมคุณงามความดีสร้างสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ไม่มีใช่ไหมหรือมีก็น้อยนั่นน่ะสร้างโอกาสที่เขาห่อเหินเดินอากาศล่องลอยอยู่แล้วจะสร้างดีไปให้สูงกว่าเก่ามันก็น้อยเพราะว่ามันเป็นเมืองความสุขเป็นทิพย์ใช่ไหมล่ะ แต่ในดาวโลกเนี่ยใครจะมายังไงก็ช่างอ่ะแต่มันมีโอกาสมีพระธรรมคำสั่งสอนของบัณฑิตชาตินักปราชญ์ประดิษฐานไว้ในดาวโลก เขาเปิดโอกาสให้เรียนให้รู้ให้ดูให้เห็นได้ให้ฟังให้ทำความเข้าใจและได้ปฏิบัติตามได้ ทั้งฝ่ายที่เกิดมาลำบากทั้งฝ่ายที่เกิดมา สุขกายสบายใจนั่นน่ะเพราะฉะนั้นการเกิดมาในดาวโลกนี้จึงเป็นบุคคลที่มีโอกาสมากที่สุดเลย จะเป็นคนจน ลำบากยากแค้นขนาดไหนก็ตามแต่วันข้างหน้านั้นน่ะถ้าเขา หากสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสข้างหน้าเขาก็จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นเหล่าทวยเทพยดาชั้นสูงตลอดถึงเขาบำเพ็ญฌานสมาบัติขึ้นไปในพรหมโลกได้นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นข้อคิดพิจารณาที่ดังสำนักกล่าวมาเนี่ยเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนั้นน่ะ ไม่ใช่แต่มัวเมางมงายไปเรื่องทำมาหากิน ต่อชีวิตไปวันๆโดยไม่มองเห็นข้างหน้าทำไมถึงไม่มองเห็นข้างหน้าอันไกล ก็เพราะว่าไม่มีสัมมาทิฏฐิมากพอไม่ได้ฟังธรรมของบัณฑิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลามาอยู่ในดาวโลกแล้วเนี่ย ให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนมีสัมมาคารวะมีกายอันเรียบร้อย มีวาจาอันเรียบร้อย มันถึงจะได้เข้าใกล้บัณฑิตฟังธรรมของบัณฑิตใช่ไหมล่ะถ้าใครแข็งกระด้างวาจาก็หยาบคายกายก็กระทำในสิ่งที่ตามอำเภอใจนั่นน่ะมันจะไปเข้าใกล้บัณฑิตได้ยังไงเพราะบัณฑิตท่านเป็นคนดีใช่ไหมล่ะมันไม่เหมาะสมที่จะไปเข้าใกล้ก็ไม่ได้ฟังธรรมของท่านอ่ะ นั่นเองเพราะฉะนั้นผู้ใดทำตนกายวาจาดีมันจะได้เข้าใกล้บัณฑิตได้ฟังธรรมของบัณฑิตใช่ไหมล่ะบอกกล่าวแล้วแกล้งต่อกันไปจากผู้หนึ่งต่อไปอีกมันก็หลายขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหมล่ะก็รู้เหตุผลดีชั่วบาปบุญแล้วก็ทำเอาเลยทีเนี้ย ชาวสวรรค์เขาถึงอยากมาเกิดเป็นมนุษย์เพราะอะไรเพราะว่ามนุษย์มันมีโอกาสที่จะ สั่งสมไปเกิดพรหมโลกเลยได้นั่นน่ะสั่งสมจะไปเกิดสวรรค์ชั้นสูงๆได้นั่นน่ะ สั่งสมที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์สมบัติอยากเป็นพระราชามหากษัตริย์ก็ทำบุญเอานั่นเอง เพราะฉะนั้นเกิดในดาวโลกนี้จึงโอกาส อันหนึ่งที่มีเท่าเทียมกันก็คือ โอกาสสั่งสมคุณงามความดีมีเท่ากัน ถ้าหากผู้ใดใครผู้หนึ่งไม่ประมาท แล้วนั่นน่ะมันศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านฟังธรรมของบัณฑิต นี่เรียกว่าการสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ดีเมื่อบุคคลที่เกิดมาลำบากใช่ไหมล่ะ ส่วนบุคคลที่เกิดมาสุขรวยอยู่แล้วก็สร้างโอกาสให้เป็นโอกาสในวันข้างหน้าอีกต่อไป ส่วนทุกคนนั้นนะอย่าเป็นคน เป็นคนด้อยโอกาสเลยว่าอย่างนั้นเถอะคือด้อยโอกาสเพราะว่าไม่ได้ทำคุณงามความดีนั่นน่ะเกิดมาแล้วไปทำความชั่วซะอีกก็กลายเป็นคนด้อยโอกาสในระยะยาวอีกใช่ไหมล่ะ เนี่ยด้อยโอกาสในปัจจุบันแล้วมันก็จะด้อยโอกาสในอนาคตบาปในปัจจุบันแล้วมันก็จะเป็นผล เป็นเหตุให้อนาคตน่ะ ได้เป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยพยายามสังเกตดูในปัจจุบันของเราท่านเลย นั่นน่ะใครอยากจะเป็นคนดีอยากจะเป็นเทวดาอยากเป็นพรหมก็ดูปัจจุบันเพราะปัจจุบันคือเหตุของอนาคต มันจะส่งผลในอนาคตทั้งอันใกล้และอันไกลนั่นเอง ให้ความรู้เบาๆโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ